วิธีการตั้งจานเช็คสี ตั้ง422 422เทหาจุด422กล่องเทมาต้องสั่นนะครับ422หมุนทวนเข็มนาฬิกานิดเดียวพอดีดับ422ต้องดับนะครับ422ดับแล้วนะครับ642ต้องสั่น642สั่นแล้วนะครับ นี่ครับ422กล่องต้องไม่สั่น เขย่า เปิดนี้เล่น63ได้เลยนะครับ665เท ถึงจะทำงานนะครับเปิดนี้เล่น63มี3นะครับ นี่นะครับ เปิดนี้เล่น63มี3นะครับ ถ้าไม่มี3ไม่มี6กล่องไม่สั่นเลยนะครับ เท กล่องสั่นเล่น63ถ้าไม่มี6ไม่มี3กล่องต้องไม่สั่น โอเคครับ